สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับบ่าวเท่ห์เกษตรภูธรคนเว้าคนจา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการเฮ็ดโต๊ะปลูกผักไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งเนาะ ว่าสิเป็นแบบใดสิมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ครับนี่ก็เป็นโต๊ะปลูกผัก ไฮโดรโปนิกระบบน้ำนิ่งเนาะ อ่าจะเฮ็ดเป็นโต๊ะ แบบ ใส่กับหลังคาเลยครับ อาจจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่ง มาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้องอาจจะเอาไปใช้นำไปใช้ ก็ได้เด้อครับนี่ นี่แหละครับ ผมสิเฮ็ดแบบโต๊ะ กับเสา ใส่กันเลยครับ ข้างล่างก็จะที่คานมันจะเป็นไม้ไผ่ เสานี่เนาะครับเนาะ เสานี่ผมสิตัดอยู่จะย้อนแสงนะครับ ผมสิตัดอยู่ สองเมตรสามสิบครับแล้วก็เสาฝั่งที่สูง ผมสิตัดอยู่ สามเมตรพอดี ครับ ฝังลง อย่างละสามสิบเซนครับ ตัวนี้จะเหลือสองเมตร แล้วคานข้างล่างเนาะ คานข้างล่าง ผมจะเอาไม้ตีใส่กับ ตีใส่กับเสาเลย ครับ ไม้ที่เอาค้ำไว้เพื่อความแข็งแรงบ่ให้มันโยกนะครับ ตัวนั้นคือกันโยกถ้าบ่มี ตัวกันโยกเพราะว่าเสาเรามันน้อยต้นเนาะ ถ้าบ่มีตัวกันโยกนี่ มันสิเอนไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเวลาลมมา แล้วก็ คานที่รอง กล่องผมใช้ ไม้ไผ่แทนเหล็กนะครับ จะประหยัดต้นทุนเนาะ ประหยัดต้นทุนลงมาหลายเพราะว่าไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่ ผมเอง เรามีไม้ไผ่อยู่แล้วเราก็เฮ็ดได้ครับ ต่อมาก็คือขาขาที่ ตัวนี้ก็คือไม้ไผ่ คือกันครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ ไม้ที่ เป็นแก่นแข็งแข็งนะครับเพราะว่ามันจะอายุการใช้งานสิโดนเนาะ ไม้ไผ่นี่ก็ จะได้อยู่ประมาณปีหนึ่งคือผมมีกอไผ่ ไผ่เลี้ยงเนาะ ไผ่กิมซุง ผมก็เลยเอากิมซุงมาเฮ็ดกิมซุงก็จะทนอยู่ครับเพราะว่าเขาหนา ความกว้างความกว้างอยู่ที่ เมตรยี่สิบครับ ความกว้างของ ของตัว ตัวคานตัวนี้ จะอยู่เมตรยี่สิบ แล้วก็ระยะห่าง ระยะห่างนี่ ผมก็จะใช้อยู่ เมตรยี่สิบคือกันครับ ระยะห่างระหว่างต้น เมตรยี่สิบ จะพอดีถ้าเมตรหนึ่งก็จะเปลืองขา ครับถ้ากว้างกว่านี้ไม้มันจะอ่อนครับ เพราะว่าน้ำหนักของน้ำที่อยู่เทิงนี้มันจะหลายไม้มันจะอ่อน มันจะเฮ็ดให้ไม้มันจะเอนลง ระดับน้ำในรังเรามันมันสิบ่เสมอครับ ตัวนี้ผมจะปลูกเป็นแถวคู่วางได้คู่นะครับ วางคู่ วางได้คู่สองหลัง อ่า ความกว้าง มาเบิ่งความกว้างก่อนเนาะ ความ บ่แม่นความกว้างนะ ความยาวของต้นเสา ระ ระยะห่างของต้นเสา ผมจะใช้อยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าเมตร เก้าเมตร แล้วก็ออกจากด้านข้างอีกข้างละห้าสิบเซน ก็สิเป็นสิบเมตรพอดีครับ หลังคาจะใช้อยู่สิบเมตร สิบเมตร นี่ครับ แล้วก็จะมันจะใส่ไม้ไผ่คือกันข้างบนนี่ เป็นไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่พาดพาดเป็นแบบนี้เพื่อบ่ให้หลังคาเรามัน มันเป็นท้องช้าง มันจะน้ำสิขังแล้วหลังคามันจะขาดเนาะ ตัวนี้ผมก็เฮ็ดโดนแล้วล่ะ เพราะว่าหลังคาก็เริ่มขาด ผมเลือก ผมเลือกได้พลาสติกบ่ดีนะครับ ตัวนี้ควรจะเลือกเป็นกัน ยู วี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันพลาสติกบ่ดี มันขาดไวครับ มันเป็น น่าจะเป็นปูบ่อ ผมซื้อสั่งจากออนไลน์เนาะ มันก็บ่ได้เห็นสินค้าก็คือว่าล่ะ ก็เลยสิได้หามาเปลี่ยนใหม่ล่ะครับ ทั้งข้างบนไม้ไผ่นี่ผมจะใช้เป็นไม้ไผ่สี่ สี่ลำเนาะ สี่ลำ สอง สาม สี่ ลัง สอง สองลำนี่วางได้หนึ่งกล่อง ความยาว สิบเมตรนี่ ผมจะวางลังได้อยู่สี่สิบสี่ลัง ระยะห่างผมจะวางคือบ่ต้องห่างแรงก็ได้ เพราะว่ามันจะได้หลายลังเนาะ บ่เปลืองพื้นที่ สี่สิบสี่ลังนี่ ผมจะปลูกลังหนึ่งแปดหลุมครับ แปดหลุม เพราะว่าผมเคยปลูกหกแล้ว ต้นใหญ่ก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าชั่งน้ำหนักใส่กันแล้วสู้แปดหลุมบ่ได้ แปดหลุมนี่เราเพิ่มมาอีกสองต้น มันก็หนักขึ้นหลายเติบเด้อครับ ก็ต้นใหญ่คือกันครับ ว่าแต่เราดูแลดีดี ต้นใหญ่ นี่ครับ ความเอียงมันอยู่ประมาณนี้ครับ ความเอียง หลังคานี่ผมใช้ความกว้างอยู่เมตรสามสิบครับ ร้อยสามสิบเซนเนาะ เมตรสามสิบ เพื่อสิให้มันบังฝนแหน่ บังฝนบังน้ำค้างครับ นี่แหละครับ เบิ่งดีดีน้ำค้างมันสิมีน้ำค้างครับ น้ำค้างตกใส่ผักเราบ่ดีครับ จะเป็นเชื้อราได้ แล้วก็ถ้าแดดจัดแนะนำให้เอาสแลนใส่ ใส่ข้างบนนะครับ สแลนใส่ข้างบน เพื่อว่า เราสิพรางแสง เอาใส่ข้างบนหลังคาอย่าใส่ข้างล่างหลังคานะครับ เพราะว่า สาเหตุที่ใส่ข้างบนหลังคาก็คือเราสิถนอมพลาสติกหลังคาเราได้นำเพราะว่าจะกรองแสงเนาะ บ่ให้แสงโดนพลาสติกเราโดยตรง ถ้าใส่ข้างล่าง บางคนมันจะใส่ข้างล่างครับ มันก็ใส่ง่ายเนาะ แต่ว่า เราให้มันได้ประโยชน์สองทางครับ นี่แหละครับก็เป็นโต๊ะปลูกเล็กๆน้อยๆเนาะ อาจสิผู้ที่เริ่มต้นใหม่ ที่ต้นนั้นเฮ็ดบ่ทันแล้วนะครับ อาจผู้ที่เริ่มต้นใหม่ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เด้อครับ เพื่อสิลดต้นทุนเนาะ หรือผู้ที่มีกำลังทรัพย์ซื้อก็ใช้เหล็กครับ ใช้เหล็กเฮ็ดก็จะคงทนกว่ากัน แต่ว่าก็สิ โต๊ะส่ำนี้ ถ้าเป็นใช้เหล็กเฮ็ดนี่เบิดหลายบาทเดะครับ เบิดเหล็กอยู่ โอ้หลายบาทครับ ตัวนี้ใช้ไม้นี่เบิดแต่ค่าตะปูครับ เบิดตะปูบ่ถึงโลดอกครับ แล้วก็พลาสติกมุงหลังคาแค่นั้นเองครับ เนาะ ตัวนี้พื้นที่หม้องนี้ผมจะเฮ็ดโรงเรือนใหญ่ครับ เฮ็ดโรงเรือนใหญ่เพิ่งตัดหญ้าเมื่อวาน ตัวนี้สิเฮ็ด เอ่อ ความยาวอยู่ยี่สิบห้าเมตรครับ ความกว้างหกเมตร ความยาวยี่สิบห้าเมตร เสาเอามาเฮ็ดเอามาไว้แล้ว เสา สิเฮ็ดโรงเรือนใหญ่ ให้มันได้อยู่ประมาณ ตัวนี้สิอยู่ประมาณสามร้อยลังครับ สามร้อยกล่อง นี่ครับ ข้างใน เป็นน้ำนะครับบ่ทันได้เอาออก เก็บผักไปแล้วชุดนี้ ก็ดีอยู่ครับ การปลูกผักแบบนี้ ง่ายสำหรับผู้ที่บ่มีเวลาเนาะ เราไปไสก็ได้ อาทิตย์หนึ่งนี่ผักบ่เหี่ยวเด้อครับน้ำบ่เบิดเนาะ เพราะว่า เขาเรามีน้ำให้เขากินอยู่อยู่ในรังอยู่แล้ว นะครับภาพรวมเนาะ ตอนนั้นเฮ็ดบ่บ่ทันแล้วอยู่ ครับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน ก็สิประมาณนี้ครับ อ่าขอขอบคุณพี่น้องที่ผู้ที่รับชมมาถึงส่วนท้ายนะครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อสิเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม